ดีครับดีครับ
คุณฟังเพลงไทยบ่อยไหม
태국 노래 자, 혹시 들으세요? 자주 들으실까요?
마법사 완전 이거밖에
มีรู้จักแค่เพลงนี้
뱀뱀 맨날 하는 거 듣다 보니까 앞에 가사가 외워졌어.
ไม่เป็นเพลง เป็นเพลงที่แบบแบบชอบฟังแล้วก็ร้องบ่อยมาก
อ่ะ
ฟังไปฟังมาจำได้แค่นี้
เออ ไม่รู้ว่าจะมีเพลงนั้นหรือเปล่า
그 이 노래도 있을지 없을지는 아무도 모르는 거예요.
아, 그렇네.
คุณต้องลองนึกแล้วแหละว่าที่ผ่านมาแบมแบมเคยร้องเพลงไทยเพลงอะไรบ้าง
한 번 잘 생각해보세요. 뱀뱀이 자주 부르던 태국 노래가 뭐였지? 있을 수도 있으니 까.
뱀뱀 태국 노래 잘 안 부르는데?
แบมแบมไม่ค่อยร้องเพลงไทยนะ
พวกคุณก็เคยร้องเพลงไทย
왜 냐면 우리 멤버분들이랑 다 같이 해 서 태 국 노래도 많이 불렀었으니 까.
아, 그 런 노래들. 맞아요.
네.
어.
อ่ะ lucky draw มาครับ
네, 럭키 드로우로 추첨할게요.
จับคนแรกก่อนเลย
첫 번째 분 뽑아주세요.
คนแรกครับ และเอาหูฟังมาแล้วด้วย นี่โปสเตอร์พร้อมลายเซ็นอุ้ยขออวดหน่อยเออ
어, 여 기 어, 이거 보여줄게 요, 팬분에게.
เออ เออ จะมีแค่สี่คนเท่านั้นแหละที่ White Day อ่ะ คนแรกนะครับ โซนแรกนะครับ โซน เอ แอล อยู่ไหนครับ เอ แอล ยกมือ นะฮะ แถว B ครับ โอ้ย ผมชอบจังหวะนี้มากเลย พอบอกแถว B ปุ๊บ
B 열 에
มองว่าเป็นใครนะฮะ B B นี่ฝั่งนี้ก็ B ใช่ไหมอ๋อ B หมด
อ๋อนี่ เออาร์
อ๋อ เออาร์ โอ้ขอโทษขอโทษ
เอแอลอยู่ฝั่งนี้
งั้นเป็น เอ แอล เอ แอล
เอ แอล 에 아
บี สิบ
B 십 번.
โอ้โห
어, 오케이.
โห อยู่ในโซนมืดด้วยอ่ะเดี๋ยวเอาไมค์ไป
오케이, 여 기 계시 고, 이, 오케 이.
오 케이. 이거 이거 이, 이 안에서 나오는 건가요?
เพลงก็จะเล่นจากในหูฟังนี้เนาะ
ใช่ครับ
네,
ข้างนอกจะไม่ได้ยิน
네.
เขาจะฟังคุณร้องอย่างเดียว จะต้องตอบนะ ชื่อเพลงและชื่อศิลปินนะ
네.
ชื่อเพลง
노래 와 가 수 까지.
และชื่อศิลปิน อ่า อ่า คนข้างๆ ถ้าไม่อิจฉาเขาก็ช่วยเขาได้
옆에 팬분이 도와주 고 싶으면 도와줘도 되는데
แต่ถ้าคนข้างๆ แต่ถ้าคนข้างๆ ผมบอกก่อนนะ แต่คนข้างๆไม่ช่วย เธอตอบไม่ได้ จะเป็นสิทธิ์ของคนอื่น
어, 만약에 이거 정답이 틀리시면, 못 맞추 시면은 다른 분한 테 또 기회가 넘어갑니다.
อ่า อ่า แต่เราก็เป็นพวกเดียวกันนะ
오 케이.
ก็ช่วยกันหน่อย โอเค
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
준비되셨으면
ทุกคนเงียบ
아, 준비 됐 죠.
자, 조 용.
저, 저는 그냥 들린 대로 따라 부르면 되잖아 요.
네, ร้องร้องตามเพลงที่ผมได้ยินเนาะ
说妹妹这波的不是他，他没他，他他没事干嘛？说他妹妹是干嘛？我我这不是说没得没得，可
ตอบได้ไหม เธอตอบได้แล้วเหรอ ตอบได้แล้วนะ เขาตอบได้แล้ว
어! 정답 아시는 것 같아요.
어?
어?
โห
รู้คำตอบเหรอคะ
รู้เหรอครับ
어, 아신대요.
ตอบว่าเพลง
오!
พี่
พี่ไม่หล่อลวง이라는 노래에 뱀뱀 씨가 부른.
와, 근데 뱀뱀 목소리가 들리긴 했어.
ไม่จะบอกว่าอันนี้คือเสียงร้องแบมแบมจริงด้วย
이, 이거 맞아요?
ใช่เหรอคะแบมแบมเหรอคะ
ถูกต้องครับ
정답입니 다.
우와!
โหไม่น่าเชื่อ
진짜 잘하셨어. 진짜 잘하셨어.
คุณสุดยอด
아, 근 데 비슷, 비슷했어.
와, 진짜 대 박. คล้ายๆอยู่เนาะ
ขาย
네, 진짜로.
ขายมาก
진짜.
แม่เขาจะตอบได้ไง
아니었으면 만약에 못 부르셨으면 못 맞췄겠죠.
와, 근데 와, 이거 맞추네?
โอ้ตอบได้ด้วยอ่ะ
โอ้
아니, 내가 노래를 너무 못 불렀는데 이거.
เพราะเพราะเพราะว่าคุณ Youngjae บอกผมรู้ตัวนะว่าผมร้องอ่ะเพี้ยนมากแต่ว่า
ไม่แต่โจทย์แรกเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าง่ายที่สุดแล้ว
근데 첫 번째 게임이잖아요. 진짜 쉬운 거였거 든 요.
아, 쉬운 거였구나.
เพราะผมต้องการให้คุณวอร์มอ่ะ lucky draw มาคนที่สอง
네, 두 번 째.
ยินดีด้วยนะฮะคุณได้ White Day ครับกับ
네, 축하 드립니 다.
Youngjae ครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
아, 두 번째 분 뽑아주시면 돼요, 영재 씨.
เมื่อกี้มีคนช่วยเลยไหมเมื่อกี้มีคนช่วยเธอไหมไม่มีเลยเหรออ๋อเธอไม่สนใจฉันเลยนะเธอสนใจแต่ของ White Day อย่างเดียวเลยนะ
พี่คิว
เออเก่งมากอ่ะต่อไปอ่า เอ แอล ไปแล้วต้องเป็น
이번엔 에이알.
เอ อาร์ อุ๊ยแล้ว เอ อาร์ แถว A ด้วย
A, A열에
A ยี่สิบเจ็ด
이십칠 번.
เอ้า
어,
แล้วหันไปมองใครล่ะลูก
본인 인 줄 모르고.
โธ่
Congratulations.
โอเคคุณพร้อมไหมครับคุณยองแจ
네. 준 비. 어, แป๊บนึงนะคะ
차,차, 차. 오케이, 크, 크게 들으려고.
เก่ง
อ๋อ จะฟังดังๆค่ะ
จัดไปครับ เฮ้ยมีคีย์มาแล้วมี เฮ้ย มันมีคีย์มาแล้ว โอเค เฮ้ย เฮ้ย
어,
โอเค
어, 잠시만요.
โอ้ย คุณร้องดีมาก
진짜 잘 부르셨 어요.
เพราะว่า
아,나 너 무
ผมบอกเลย
나
ห้าม
무대한 것처럼 힘든데.
เขาบอกว่าทำไมเหนื่อยจังเลยอะเหมือนร้องเพลง perform ไปเมื่อกี้
진짜 엄청 집중하고 있 어.
เหมือน perform ไปเลยเมื่อกี้ทำไมแบบเหนื่อยจัง
ถ้าเป็นผมผมตอบได้
만약에 엠씨분이 맞춰야 되는 거였으면 바로 정답 외칠 수 있을 정도였어 요.
เพราะว่ามันมีท่อนที่คุณร้องเหมือนศิลปินเลย
진짜 똑같이 부르는 그 부분이 딱 나왔었거든
จริง
아, 진 짜.
요. 어, 어, 어.
จริง
그게 딱 나왔 었어 요.
บางท่อนอาจจะฟังไม่ออก แต่มันจะมีบางท่อนที่เป็น key message เลย
어, 백 퍼센트 잘했다고 할 수는 없지만 그 딱 키 메시지 중요한 딱 그 포인트를 잡아주셨어요.
จริงเดตอบว่า
정답 은?
เอาปากกามาวงค่ะ
ของ
ของเบลค่ะ
어?
ถูกต้อง
정답!
โอ้
아, 나 재능 있나 봐.
awesome
เฮ้ยผมเก่งอยู่นะ
เด เดคุณเก่งมาก
완 전 잘하시고 계세요.
어, 이것도 유명한 거구 나.
เอ อ เนี่ยมาวงมาวงมีมานะมาวงอ่ะเออนี่เท่านี้เออเออ
이게 유명한 곡이에 요.
아, 유명 한 곡이구
โอ้
네.
나.
너 나 어디 좋아하는지 펜으로 그어줘 이런, 이런 식이거든 요.
아, 오, 다행이다.
โอ้ ยากไหมครับ
오, ร้องอกละ 어려워 요?
ยากไหมครับ
아니요, 저는 어렵, 저, 제가 안 어렵죠. 팬분들이 어려운 거 아니에요?
ผมผมมันไม่ยากเลยผมว่าแฟนๆนะอาจจะทายยาก
ไม่เมื่อกี้คุณมีแล้วชอบเจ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 จออย่างเงี้ย
아까 그 부분 있죠?
รู้เลย
딱 알잖 아 요.
아, 딱 캐 치돼, 캐치돼요. 근데 들을 때.
ไม่มันมันแบบติดหูไงคะมันแบบใช่
เอามันติดหูมันติดหูสองคนได้ไปไว้เดย์แล้ว
네 두 분 받으셨고
ถ้ามีใครพลาดปุ๊บเราจะจับใหม่นะ
응.
อ่ะคนต่อไปคนที่สามครับ
다음 분.
มาครับโหเฮ้ยเพลงนี้พีคมากจะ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 โหรู้ทั้งหอคุณเก่งมากจริงอุ้ยทำไมไม่มีโซนอื่นกันบ้างเหรอเนี่ยข้างหลังนี่อะไรอ่ะโอ้โห เอ แอล อีกแล้วอ่ะ
ก็ A R A L ไม่ใช่เหรอ
เอ แอล ไงเอาจากข้างหลังด้วยไง
อ๋อ อ่า
อ่า เอ แอล เอ้ยอันนี้แถว N แถว N
N อยู่ตรงไหนคะ
N อยู่ไหน N อยู่ไหนยกมือหน่อย N ไหน
N 열에
N ไหน N สิบห้า N สิบห้า ยกมือให้ดูหน่อยยกมือให้ดูหน่อยว่า N สิบห้า อยู่ตรงไหนแต่ไม่ใช่ N สิบห้า นะ
N 십오 번은 아니고 엔 십오 번이 어디 쯤인지
ไม่ไม่แค่อยาก แค่อยากรู้ว่า N สิบห้า อยู่ตรงไหนไง อ๋ออยู่ตรงนั้นฉันจะได้นับถูกว่าคนที่เป็น เอ็น สิบแปด ได้เออ
어, 엔 십팔 번.
จริงๆฉันไม่ได้โกหกฉันแค่ถามเฉยๆอย่าโกรธกันนะเออเออโอ้โกรธเลยอ่ะก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นผู้โชคดีแค่ถามว่า
엔 십팔 번입니 다.
เอ็น สิบห้า อยู่ตรงไหน
오 케이.
เพลงต่อไปโจทย์ที่สาม
다 음 곡.
นี้เพลงนี้ยากอยู่ยากอยู่
어, 이, 이 노래 좀 어려울 것 같아요.
ตั้งใจฟังนะฮะ
잘 들어주세요.
ใจก็มีคงมีเธอพุทธมาได้ชอบพุทธเบอร์
เฮ้ย
ไม่พอไปเลยฉันไปไม่เกฉันไปมาฉันเธอหาใจเธอ
เฮ้ยคุณเก่งว่ะ
ไม่ใช่ก็ก็เธอจะต้องชอบเธอไม่มีอะไร
เฮ้ยเก่งมากคุณเก่งมาก
มีสมัยไกลมันสีก็พอもしもしかจะมี
เฮ้ย เฮ้ย
จะก็ไปที่จะนะมือดีพอใช้ไอ
โอเคโอเค
이 정 도
어,여 기까지인 것 같은데?
ประมาณนี้นะครับ
คุณฟังครั้งแรกไหม
처음 듣는 거죠?
처음 듣어 저는.
네.
เฮ้ยแต่เป็นครั้งแรกที่คุณแบบเก่งมากอ่ะ
근데 진짜 캐치가 빠르신 것 같아요.
이게 근데 솔직히 노래들이 약간 반복이 조금 있으니까 저는 대충 그냥 <laughs> 다 음 나올 게 예상되니
ผมว่า
그, 그 อาจจะเป็นอย่างนี้
까.
คือมันน่าจะเดาออกว่าเฮ้ยแบบอันต่อไปมันจะประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เฮ้ยคุณเก่งมากเลยอ่ะ
너무 잘하시는데요?
เป็น
오케이.
เป็นแบบเซนส์ทางด้านดนตรีสุดยอดมากผมว่าในฮอลล์นี้มีคนตอบถูกแน่นอน
무조건 맞추실
อยู่ที่คนนี้แล้ว
이분 한번 들어볼게요, 정답.
อะอยาก
ผู้โชคดีของเราครับคำตอบคือ
รู้อย่างนี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วค่ะ
เฮ้ยเยอะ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 นี่คุณร้องเหมือนคุณคุณร้องเหรอตีจะยอมตีฉันทำไม
아니
เฮ้ยชื่อเพลงอะไรนะ
รู้อย่างนี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
นี่เธอเปิดเน็ตเลยเหรอ
설마 지금 핸드폰 보고 있는 거냐 고.
นี่เธอถึงขนาดเปิดเน็ตเลยเหรอเธอบอก safe zone ก็ได้เธอเออรู้อย่างนี้มันแฟนอะไรอ่ะเพลงของใครครับ
บิวกิ้นค่ะ
ใครนะ
บิวกิ้นค่ะใช่ไหม
บิลกินแล้วอะไร
พีพีค่ะ
โอ้โหเอาถูกต้อง
정답입 니다.
เฮ้ยโอ้โหเก่งมากเออ
노래 이거 좋다.
เพลงเพราะจังเลยอ่
เออ
노래 이거 좋은데? 목소리 왜 이렇게 좋아요?
อันนี้เพลงเพอแล้วก็เสียงเขาเพราะมาก
목소리 엄청 좋다.
อ๋อเสียงเขาเพราะมากเลยอ่ะ
남자분이세요?
ผู้ชายใช่ไหมคะ
ผู้ชายครับ
네
와, 너 목소리 진짜
ผู้ชายคู่ด้วยครับ
เพราะ 남자 두 분이서 부른 노래 예 요.
아 진짜 오, 목소리 너무 좋다.
เสียงเสียงเพราะมาก
เดี๋ยวมันเกิดเป็นคลิปแน่ๆ คุณพูดอย่างเงี้ย ถ้าเจ้าตัวเขารู้เขาจะดีใจมาก
원곡 자가 아시면 너무 좋아하실 것 같아 요.
아 진 짜 요?
이 렇게 칭 찬해 주신 거 를.
아 니에 요. 제가 뭐라고. 감사합니다.
ขอบคุณมากนะคะ
<laughs>
เจ้าตัวเพิ่งเรียนจบด้วย
아, 왜냐면 얼마 전에 졸업을 하셨대요. 이 원곡자분이.
에? 뭘 졸업을 해요?
대학교 졸업.
대학교 졸업. 오, 축하해요.
어, ยินดี
โอ้
Congratulations.
ด้วย
어, 뭐야, 졸업하셨어. 어, 축하해요.
จบแล้วจบเรียนแล้ว
ผมบอกคุณก่อนงี้ คุณร้องดีเกินไป ตอนนี้แฟนตอบได้หมดทุกคนเลย
노래를 너무 잘하셔가지고 지금 다 정답을 맞추고 있잖아 요.
아니 <laughs> 아니, 줘야죠, 다.
แน่นอนต้องให้อยู่แล้ว
แต่คุณต้องร้องให้ยากหน่อยสิ
좀 더 어렵게 내보세요.
아, 진짜로요?
อ๋อ
진짜 어렵게 내면 저 노래 안 부를 것 같은데.
งั้นผมไม่ร้องเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ้าวคนสุดท้ายมา
네, 마지막.
마지막 last one.
เก่งมากอ่ะ พวกเธอก็รู้กันเนอะ เก่งมาก โอ้ B แล้ว B แล้ว B B L อ่า B L B L อยู่ตรงไหนครับ โอเค แถว B D dog อ๋อ
이거 배터리 없나 봐.
ไม่มีแผ่นมั้ง
คุณคุณนี่เป็นคนจริงใจจริงๆ
진짜 솔직한 사 람.
아 니, 이거 이거 왜 해?
อันนี้ให้ใส่ทำไมเนี่ย
อันนี้เอ่อวงการบันเทิง
이 봐봐, 이거 배터리 없 어.
เนี่ยไม่มีแผ่น
เออคุณ Youngjae วงการ
<laughs>
우 리 예능 찍고 있는 느낌이잖아 요, 지
บันเทิง มัน เออเออ
아, 아, 오케이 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 오케이.
금.
แต่ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ
네, 안 쓰셔도 돼요, 안 쓰셔도 돼요.
อ่ะเพลงสุดท้ายพร้อม
네. 마지막 곡.
go
มาแล้วจ้าเจอเธอจะว่าเจอเธอเธอว่าเจอเธอมาแล้วจ้ามาแล้วยายายมาแล้วยายายเธอมาซีมีกายเธอไม่ว่าโลว้าว Shut the fuck up wow Shut the fuck up. 왜 웃어? 나 이거 뭔 노래야?
เพลงอะไรเนี่ยทำไมทุกคนหัวเราะ
ไม่ ผมบอกอย่างนี้ที่ที่ทุกคนหัวเราะ เพราะว่าคุณร้องแทบจะเป็นต้นฉบับแล้วอะ
이 게 어느 느낌이었냐면 원곡자가 부르는 것처럼 너무 똑같이 다 불렀 어.
แล้วคุณบอกว่าคุณไม่ฟัง
그래가 지고
이거 맞아?
아니 그ถูกแล้วเหรอ
แล้วคุณบอกคุณไม่ฟังเพลงไทยแต่คุณร้องเหมือนต้นฉบับเลยมาแล้วหนูจ๋าเนี่ย
태국 노래 안 부르 는 그냥 처음부터 완전 가사를 또 박 또박하 게 정확하게 읽어.
아, 그래 요? 잘 말했어요?
아니 그ถูกใช่ไหมคะ
ถูกดิ
완전 또박또박 읽고 하는 것처럼.
โอ้ ให้ตายแล้วคุณบอกว่าคุณไม่คุณเป็นคนที่มีเซนส์ทางด้านดนตรีเยอะมากจริงอ่ะ
아, 다행이 네.
완전 너무 잘하셔가지 고
ผมว่าตอนนี้ตอบได้ทั้งหอแล้วเนี่ย
이게 지금 여기 앉아 계신 모든 분들이 다 맞출 수 있을 정도예요.
아, 진짜 로?
네.
แต่ไม่แน่
근데 또 모르죠.
เขาอาจจะร้องได้แต่เขาอาจจะตอบชื่อศิลปินไม่ได้คำตอบคือ ต้องตอบแล้วเอานี่ไงนี่ไงถามใหญ่แล้วถามใหญ่แล้ว
원 곡자까지 맞춰야 되기 때문 에 가 수 이름을 모를 수도 있어요.
เพลงโกโกวาค่ะ
ร้องยังไง
어떻게 부르는 노래인데?
อ้าวเมื่อกี้คุณฟังคุณ Youngjae ร้องแล้วคุณร้องยังไงร้องให้ฟังหน่อย
ไม่เจอคำ
อาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
귀여워.
น่าร
เยี่ยมั
ก
เยี่ยมนี่เขาชมเธอเลยนะเป็นฉันฉันร้องแล้วเนี่ยเพลงของใครครับ
ของพ่อตองแตงค่ะ
โอ้ถูกต้อง
오, 정답.
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโก
진짜 유명한 노래.
คุณโคตรเก่งเลยอ่ะ
진짜 잘해주셨어요.
คุณเก่งมากถ้าเป็นถ้าเป็นเพลงนี้คุณจะเต้นยังไง
이 노래였으면 춤을 어떻게 추셨을 것 같아요? 딱 듣자마자 이거는 이렇게 춰야 될 것 같다.
저요? 아니요, 저도 춤 못 춰요.
อย่านะอย่านะ ผมเต้นไม่เป็นนะ อย่านะ
เดี๋ยวให้แฟนๆเต้นให้ดูไหม
래 퍼, 랩.
한번 보실 래요? อันนี้คือแรปเปอร์เหรอคะ
โอ้จะใช้คำว่าแรปเปอร์หรือเปล่าครับ
랩, 래퍼라 고 해야 되나?
เออ เออช่วยเคลียร์หน่อยดิไม่รู้จะตอบว่าอะไรเลยเขาเป็นแรปเปอร์ไหมอ่ะเขาเขาเป็นดาวของ TikTok
아, 틱톡 스타라고 생각하시면 된대요.
오, 아, 그렇 고, 오, 예.
어.
คือเขาก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้เป็นศิลปินแต่พอเขามีเพลงนี้นี่คนไทยทั้งประเทศรู้จัก
원 래 이전에는 뭐 가수로 활동하거나 이러지는 않으셨던 것 같은데 이 곡 하나 로
아, 그 냥 틱 톡으 로.
전 국민이 다 알게 된
우 와,
이 곡 하나로.
อ๋อ
나도 틱톡 할까?
ผมมาเล่น TikTok ดีไหม
อ่ะ
<laughs> 아, 진짜 신기하네.
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
내가 갖고 싶은 코코아, 코코아가 무궁화 꽃이 피었습니다. 그 옷을 말하는 거거든요.
어? 아, 이 게 아, 뭐, 무 슨 뜻이라고요?
오 징어 게임 에. 이게 오징어 게임에 그 무궁화 꽃이 피었습니다. 그 영희가 입은 옷 있죠.
아,
그 옷에 대한 노래예요.
왜 그 옷에 대한 노래?
ทำไมต้องเป็นเพลงชุดโกโกวา
คุณอยากได้ชุดโกโกวาไหม
그, 그 옷 갖고 싶으세요?
어, 그, 저, 그, 그분이 그 옷을 갖고 싶대요?
ไม่คือคุณ Youngjae ถามกลับว่าพี่คนนี้ที่รอเขาอยากได้ชุดนี้เหรอ
ใช่
네.
ถ้าเกิดคุณอยากได้นะเดี๋ยวรอบเย็นมีชุดโกโกวาให้คุณแน่
만약에 입고 싶으시다면 저희가 준비해드리려고 그랬죠.
<laughs> โอเคยินดีกับสี่ผู้โชคดีด้วยนะคร
네, 네 분 다시 한번 뱀뱀 씨 노래, 노래도 처음 들어보시는 거예요?
ับ
네, 노래는 처음 들 어.
เพลงแบมแบมก็ด้วยเหมือนกัน
ฮะ
แต่ว่าคือฟังเสียงก็รู้เลยว่าแบมแบม
เออนะฮะแต่การฟังครั้งแรกแล้วต้องฮัมเมโลดี้กับเนื้อร้องไปพร้อมกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกท่าน
왜냐면 이게 쉬운 게 아닌 것 같은데 듣자마자 이렇게 따라 불러주시는 게
คุณลองคิดดูคุณได้ฟังซิงเกิลใหม่ของใครสักคนแล้วคุณต้องฮัมตามเดี๋ยวนั้นสดๆเฮ้ยมันต้องเป็นคนที่มีเซนส์ทางด้านดนตรีแบบจริงๆไม่งั้น
허밍도 이렇게 따라 하고 하는 것도 어려운 것 같은 데 뭔가 음악적 으로 감각이 뭔가 뛰어 나야 지
เขาทำให้พวกคุณตอบได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
어, 이게 팬분들이 정답을 맞출 수 있게 해주신 게 진짜 쉬운 일이 아니어가지고 박수 한번.
มันยากมากนะ ปรบมือหน่อย
Easy.
เออนี่สิ แค่คุณพูดคำว่าโกโก้วานี่ผมก็ช็อกแล้วอะ เออนะฮะแต่แน่นอน
네.
เดี๋ยวเราจะมีโชว์เพลงต่อ เพราะวันนี้คงไม่ได้มาเพลงเดียว ดื่มน้ำก่อนไหมฮะ
다음 곡 준비를 위해서 또 준비를 해주셔야 되는데, 그쵸?